อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความสลามัตความเราะห์มัตความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ สำหรับรายวิชาฟิกฮ์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับในวันนี้นะครับ เราจะเรียนกันเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์นะครับ ว่าด้วยเรื่องระเบียบของการยืนของมะมูมนะครับ ระเบียบการยืนของมะมูมในการละหมาดญะมาอะห์นะครับ ถ้ามะมูมยืนอยู่คนเดียวนะครับ นะ ยืนอยู่คนเดียวหมายถึงว่ามีอิหมัมแล้วหนึ่งคนมะมูมก็มีหนึ่งคนนะครับ จะต้องยืนนะครับใกล้เบื้องขวาของอิหมัมต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ หมายถึงว่ามะมูมนี่นะครับจะต้องยืนด้านขวาของอิหมัม และต่ำจากอิหมัมลงมาเล็กน้อยนะครับ ถ้ามีคนมาละหมาดอีกหมายถึงว่ามีมะมูมเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ ให้มะมูมคนที่มาทีหลังเนี่ยครับยืนข้างซ้ายของมะมูมคนแรก หมายถึงว่ายืนตรงกับอิหมัมนะครับให้ยืนต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อมะมูมคนหลังตักบีรแล้วนะครับให้อิหมัมนะครับก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย และมะมูมคนหลังก้าวขึ้นไปเคียงมะมูมคนแรก หรือให้มะมูมคนแรกนะครับ ถอยหลังลงมายืนข้างมะมูมคนหลังก็ได้นะครับ ถ้ามีมะมูมตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับก็ให้ยืนเข้าแถวหลังอิหมัมนะครับ สำหรับมะมูมหญิงนี่นะครับ ต้องยืนอย่างไงครับเวลาละหมาด คือบอกว่านะครับต้องยืนข้างหลังอิหมัมเสมอไปไม่ว่าจะอยู่ด้านขวาด้านซ้ายแต่นะครับเงื่อนไขจะต้องอยู่หลังจากอิหมัมนะครับจะต้องอยู่ด้านหลังอิหมัมนะครับ วิธีการละหมาดญะมาอะห์นะครับคือหนึ่งมะมูมต้องตักบีรอตุลอิหรอมหลังจากอิหมัมตักบีรแล้วนะครับ สองมะมูมต้องไม่กระทำบรรดารุกลฟิอลีรุกลฟิอลีก็คือรุกลเกี่ยวกับบรรดาการกระทำนะครับ ก่อนอิหมัมเกินกว่าสองรุกลฟิอลีนะครับ และไม่ล่าช้าเกินกว่าสองรุกลฟิอลีโดยไม่จำเป็นนะครับ สามถ้ามะมูมมาตักบีรอตุลอิหรอมขณะอิหมัมลงรุกัวหรือกำลังลงรุกัวนะครับ มะมูมต้องรุกัวตามอิหมัมทันทีนะครับ แม้แต่อ่านฟาติฮะห์ยังไม่จบหรือยังไม่ได้อ่านฟาติฮะห์ก็ตามถือว่าได้รอกาตนั้นแล้ว ทั้งนี้นะครับมะมูมต้องมีตอมานีนะห์หมายถึงต้องมีการหยุดนิ่งในรุกัวะพร้อมกับอิหมัมนะครับ สี่ ผู้ที่ตามอิหมัมนะครับข้อที่สี่ผู้ที่ตามอิหมัมนะครับ ผู้ที่มาตามอิหมัมแต่ยังกระทำนะครับ ผู้ที่มาตามอิหมัมแต่กระทำยังไม่ครบจำนวนรอกาตของละหมาดนั้นๆก็ให้ผู้นั้นทำจนครบตามจำนวนรอกาตที่ขาดไป หลังจากอิหมัมให้สลามได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าถ้ามะมูมมาตักบีรอตุลอิหรอมนะครับเมื่ออิหมัมขึ้นจากรุกัวะแล้วนะครับ ก็ให้มะมุมนั้นทำตามอิหมัมต่อไปแต่ไม่นับว่าตนได้รอกาตนั้นแล้วนะครับ หกมะมุมนะครับถ้ามาตักบีรอตุลอิหรอมขณะอิหมัมกำลังสุญูดหรือนั่งอ่านตะฮิยาตอยู่นะครับ ก็ให้มะมุมนะครับปฏิบัติตามอิหมัมนะครับไปเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่นับว่าตนได้รอกาตนั้นเช่นเดียวกันนะครับ แบบฝึกหัดนะครับคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้มาให้ถูกต้องนะครับหนึ่ง ละหมาดละหมาดญะมาอะห์นั้น คือการละหมาดอย่างไรนะครับ สองพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงบอกความสำคัญของละหมาดญะมาอะห์ไว้ว่าอย่างไรครับ สามถ้ามะมูมมาตักบีรอตุลอิหรอมขณะอิหมัมลงรุกัวะหรือกำลังรุกัวะมะมูมต้องปฏิบัติอย่างไร สี่มะมูมนะครับอยู่คนเดียวต้องยืนอย่างไรนะครับ ห้าสำหรับมะมูมหญิงนี่นะครับจะเป็นมะมูมนะครับจะต้องยืนอย่างไรครับ ขอนักเรียนทุกคนนะครับได้รับความ โชคดีทั้งในโลกดุนยานี้และโลกหน้า และปลอดภัยจากภัยบาลาต่างๆนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์